อ่าสวัสดีครับมาพบกับช่องมือบอลเซอร์วิสช่างซ่อมไทยบ้านนะครับมื้อนี้พาเบิ่ง อีกหนึ่งสาเหตุที่เป็นหยังแบตมอไซค์คือหมดไวนะครับ อันนี้เอ็นสแลนะครับลูกค้าเอาแบตหมดไวนะครับ คันนี้ แบตชาร์จไปแล้ว นะครับ นี่ครับหนึ่งสาเหตุที่แบตหมดไวนะครับ ที่เบิ่งง่ายๆเลย สตาร์ทเครื่องแล้ว เบิ่งไฟท้ายนะครับ เนี่ย เขากำเบรก นะครับนี่คือไฟเขากำเบรกแล้ว กำเบรกแล้วมัน ไฟเบรกมันบ่บ่ดับนะครับมันออกตลอดมันกินแบตเตอรี่หลายนะครับ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่แบตเตอรี่หมดไวนะครับ บางคนเขาก็สิบางคนส่วนมากบ่บ่ได้สังเกตนะครับ อาจจะลืมสังเกตมันนะครับ มันเกิดจากสต็อปเบรกหน้ามันเสียนะครับ เขาก็ มาแต่งมาแต่งกันใหม่นะครับหามันซ่อมได้ก็มาแต่งกันใหม่ถ้ามันซ่อมบ่ได้ก็คือต้องเปลี่ยนใหม่นะครับสต็อปเบรกหน้า นี่ครับพองับเข้าไปปุ๊บ เนี่ยมันก็บ่ติด กำ เนี่ยพอกำมันก็ค้าง เขาจับสต็อปเบรกไหม ต้องดับ นะครับนี่คืออีกหนึ่งสาเหตุที่แบตเตอรี่หมดไวนะครับ คลิปคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเขาก็ไปแก้ไขเองครับบางทีก็เป็นที่เบรก เบรกขานะครับแค่นี้เบรกขาใส่บ่ได้ ตัวนี้สต็อปเบรกขาใส่บ่ได้นะครับ ใส่แต่เบรกมืออย่างเดียว นี่ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากนะครับเพื่อที่เป็นความรู้ครับคนที่ กำลังศึกษาอยู่นะครับยังไงก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมุมมองสวิตของบ้านนะครับ ในก็ฝากกันนะครับครับสวัสดีครับ